สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง senam สองสี่ห้า อีกเช่นเคย วันนี้เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าคุณไปชัดเจนอยู่ในใจเขาแล้วหรือยัง คือในใจเขาน่ะมีคุณแบบอยู่เต็มๆอยู่ในหัวใจหรือยังนะ นะคะ คุณไปชัดเจนอยู่ในใจเขาแล้วหรือยังเนาะ อืม คุณ ไปชัดเจนอยู่ในใจเขาหรือยังนะ นะคะ ในใจของคนคนที่คุณ นึกถึงคนเนี้ยนะคะ อยากได้ใบนี้คั่นก่อนนะ อืม โอเค นะคะ ก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้ว คือเขาเองอะ พยายามที่จะมองข้าม หรือพยายามที่แบบ จะไม่คิดอะไรอะกับคุณ มาเลยนะคะก่อนหน้านี้ หรือพยายามที่จะไม่สนใจสัญญาณที่บอกว่า เอ้ย เขาชอบคุณนะ เขาสนใจคุณอยู่ นะคะ ถ้าเหมือนอารมณ์ประมาณว่า เออ เราก็แค่เพื่อนพี่น้องกัน หรือเป็นอะไรที่แบบ กลุ่มก้อนเดียวกัน แฮปปี้มีความสุข คุยกันไปเรื่อยๆ อะไรประมาณเนี้ย แต่เหมือนพอยิ่งเวลาผ่านไป เขาก็ยิ่งรู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณบ่อยขึ้น เขาอยากให้คุณสนใจเขา ช่วงเวลาที่แบบเขาอะพยายามที่จะทำอะไรสักอย่าง แล้วอยากให้คุณสนใจเงี้ย แล้วคุณไม่สนใจ มันทำให้เขารู้สึกเจ็บปวด ซึ่งมันก็ทำให้เขารู้สึกว่า เออ ถ้าเป็นเพื่อนกันน่ะ มันก็ไม่ต้องเจ็บปวดไหมอะ ถ้าทำแบบนั้น ถ้าแบบ เออ ไม่สนใจก็ไม่สนใจ อาจจะมีการแบบ โกรธๆไม่พอใจกันบ้าง แต่ก็ ไม่ได้คิดอะไร นึกออกไหมคะ แต่ว่า เหมือนพอแบบ ห่างจากคุณ พอแบบเหมือนเขาพยายามที่จะเรียกร้องความสนใจ หรือคิดว่าทำแบบนี้คุณน่าจะสนใจอยากคุยกับเขา แล้วคุณเกิดไม่สนใจขึ้นมา เกิดคุณแบบรู้สึกว่า ไม่ได้อยากร่วมวงสนทนาคุยกันกับเขาในเรื่องที่เขาคุยอยู่บางเรื่อง สมมุติว่าเขาอาจจะแบบพยายามสร้างหัวข้อบทสนทนา ในวง ของ สังคมหรือในวงที่คุยร่วมกันอยู่เนี่ยค่ะ มีใครหลายๆคนรวมถึงคุณด้วยเนี่ย เขาก็คาดหวังว่าคุณน่ะจะเข้าร่วมบทสนทนานั้น เข้าร่วมวงอันนั้น แต่พอคุณไม่เข้าร่วมปุ๊บ คุณไม่สนใจปุ๊บ มันทำให้เขาเฟลอย่างน่าประหลาด แบบเฟลแบบรู้สึกผิดหวัง รู้สึกแย่อย่างน่าประหลาดนะคะ มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่า สิ่งที่เขาพยายามหลีกเลี่ยงมาตลอดอะนะคะ ความรู้สึกตัวเขาเองที่มีให้กับคุณน่ะ มันน่ะคงจะหลีกเลี่ยงไปไม่ได้แล้วไหม นะคะ เขาก็เลยพยายามค่อยๆที่จะยอมรับ ว่าเขาเริ่มชอบคุณ เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยคุณน่ะ ไม่ใช่แค่ตัวเลือกของเขานะ ตอนแรกเขาเองก็รู้สึกว่า เออเนี่ย การที่เขารู้สึกดีกับคุณน่ะ มันอาจจะเป็นแค่การแบบ เอ่อ เหมือนหลงใหลชั่วครั้งชั่วคราว ก็ไม่ได้อะไรมากมายหรอกนะคะ แต่พอแบบยิ่งนานวันเข้าเนาะ เขาน่าจะสับสนมาสักระยะหนึ่งแล้วอะ คือตอนเนี้ยรู้สึกได้แล้วว่าคุณน่ะมาชัดเจนอยู่ในใจเขาจริงๆ คุณไม่ใช่ตัวเลือก คุณเป็นคนที่เขาอยากเข้าหา เป็นคนที่เขาแบบเฝ้ารอเหมือนแบบวันพรุ่งนี้ อยากให้ถึงวันพรุ่งนี้ไวๆ เพื่อที่จะได้เจอเธอ หรือเพื่อจะได้คุยกับคุณ หรือว่านัดวันเวลาที่จะได้เจอกันอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็อยากที่จะดูแลนะคะ อยากเป็นคนที่อยู่ใกล้ๆ คอย support คอยดูแลคุณ อยากปกป้องคุณด้วยนะ อารมณ์แบบถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยก็อยากปกป้องอะนะคะ แล้ว แล้วเวลาคุณเสียใจหรือว่าเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์เนี้ย หรือเวลาเราทะเลาะกัน เขามองว่าเขาเสียใจมากเป็นพิเศษด้วยนะ คือเขาเองก็ไม่คิดว่าตัวเองจะเสียใจหรืออินกับคุณขนาดเนี้ย อารมณ์ประมาณนั้นน่ะ แต่มันกลายเป็นว่า เฮ้ย เสียใจหรือว่าถ้าคุณยิ่งคุณเมินเขาช่วงนี้ ยิ่งคุณแบบหันไปสนใจคนใหม่ หรือว่าคุณแบบไม่ได้แบบแคร์เขาเนี่ย เขาจะยิ่งแบบโหเสียใจมากเลยอะนะคะ หรือเอาความห่วงใย เอาความรู้สึกดีๆที่คุณเคยมีให้เขาไปแบ่งปันให้คนอื่นนี่เขาจะแบบเครียดแล้วก็เสียใจมากเลยนะคนคนเนี้ย ออกแนวแบบขี้หึงขี้หวงด้วยแบบอารมณ์ประมาณว่า <clears throat> เธอทำแบบนี้เธอก็ต้องทำกับฉันคนเดียวสิ ไปทำกับคนอื่นไม่ได้นะ อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ เขาก็เลยเหมือนรู้ใจตัวเองแล้วว่าเฮ้ยฉันชอบเธอจริงๆนะเนี่ย อืม ฉันจริงจังกับเธอจริงๆนะเนี่ยนะคะ เออ จริงจังมากด้วยอะไรมากด้วย มันไม่ใช่ของเล่นๆแล้วแบบเนี้ย เพราะว่ามันอยากใกล้ชิดแล้วก็แบบคอยที่จะสนใจเรื่องของคุณ อาจจะแบบคอยตามคุณดูในโซเชียล ถ้ามีโซเชียลกันนะคะ อยากรู้ว่าคุณเป็นยังไง หรือตัวเขาเองเนี่ยอาจจะคอยใส่ใจอยากดูแลเวลาคุณป่วย เวลาคุณเป็นอะไรนะคะ แล้วก็มีอารมณ์แบบเสพติดการที่ได้อยู่ใกล้ ได้พูดคุย ได้เห็นหน้าคุณ ได้รู้เรื่องของคุณนะคะ รวมถึงอาจจะมีการแบบระแวง หรือมีการแบบว่าเนี่ยกลัวด้วยว่าคุณจะไปมีคนอื่น เวลาคุณแบบดูเฮ้ยอาจจะเนาะแบบกดมือถือแชทกับคนนู้นคนนี้ตอบใครหรือดูอะไรที่ดูแฮปปี้มีความสุขเขาก็แบบใครอะคุยกับใครคุยกับใครอะไรประมาณเนี้ยอาจจะมีการระแวงหึงหวงอะอืมไม่อยากให้คุณไปแบบไปยุ่งกับใครเลยนะคะคนคนเนี้ยอืมนะคะแล้วก็เป็นอารมณ์ประมาณว่าถ้าใครเนี่ยจะมาแย่งคุณไปนี่จะไม่ยอมด้วยนะคนคนนี้พร้อมมีเรื่องนะเนี่ยเนี่ย เพราะมีเรื่องเลยแบบอารมณ์ประมาณว่า อย่านะ อย่ามายุ่งกับคนของฉันเด็ดขาด อารมณ์ประมาณนั้น อืม เพราะว่าเขาไม่อยากที่จะต้องสูญเสียคุณไปนะคะ เออ เนาะ เหมือนเขารู้สึกว่า ตอนเนี้ยเขาเริ่มเปิดใจยอมรับแล้วล่ะว่า ความรู้สึกที่เขามีให้คุณน่ะ มันไม่ใช่การชอบแบบเล่นๆละ มันชอบจริงอะ จริงจังอะนะคะ เพราะฉะนั้นคุณไปชัดเจนในใจเขาแล้วนะตอนเนี้ย อืม เขารู้แล้วล่ะว่า เอ้ย ในใจเนี่ยมัน มันมีคุณแบบอยู่เต็มหัวใจ ซึ่ง <coughs> เหมือนอารมณ์แบบ มันตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้อะ แต่มารู้ตัวอีกทีก็คือ อุ๊ย มีเธออยู่เต็มหัวใจแล้วอะ นะจ๊ะ ไหนมาดูสิ ไพ่อยากบอกแนะนำอะไรบ้าง ไพ่บอก เออ เนี่ย ก็ความสัมพันธ์เนี่ย จริงๆแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็นำพามาให้เจอกันนะ แล้วก็ต่อให้เขาจะเข้ามารูปแบบไหน คุณก็จะต้องปกป้องดูแลใจตัวเองด้วยเป็นสำคัญ คือทำอะไรก็ได้ที่ไม่ต้องให้ทำให้ตัวเองเจ็บปวดนะคะ เนาะ นี่ แล้วก็เขาบอกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่า จริงๆอ่ะ คุณจะมองตามหาคำตอบ อยู่ในตัวอยู่ในใจคุณนั่นแหละ เดี๋ยวสักพักคุณจะรู้เองว่า คุณควรทำยังไงต่อในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ทำไมคุณต้องมาเจอคนคนนี้ อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะคะ เนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดสรรให้นะ มองว่าคุณเองไม่ต้องไปทำอะไรเลย หรือไม่ต้องพยายามบังคับให้ เอ่อ เรื่องราวความสัมพันธ์นี้มันไปในทิศทางไหนเลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะจัดสรรเอง หรือว่าพลังงานจักรวาลจัดสรรให้มันไปเป็นตามนั้นเองนะคะ อืม เนาะ แล้วคุณจะมีความสุขมากขึ้นในเรื่องของความรักนะคะ รวมถึงความรักที่เกี่ยวกับเขาด้วยคุณจะแฮปปี้ คุณจะหัวเราะบ่อยขึ้น คุณจะมีความสุข มองว่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นนะ นะคะ อะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องที่คุณเคยมีประสบการณ์ไม่ดีในเรื่องความรัก หรือว่าอาจจะเคยทะเลาะกันกับเขาหรืออะไรก็แล้วแต่ ไพ่ก็บอกว่า เออ ให้มันเป็นบทเรียนนะคะ ให้บทเรียนแล้วก็ให้เรียนรู้แล้วกันว่า เออ เนี่ย สิ่งเนี้ยมันเกิดขึ้นมา เพื่อให้เราเรียนรู้เท่านั้น ไม่ได้ให้มาแบบว่ายึดติดกับมันน่ะ อืม อย่าไปยึดติดอะไรที่มันเศร้าๆ ที่มันเป็น ที่มันจะทำให้เรารู้สึกว่า เอ้ย มันเป็นแผลใจ หรือว่ามันเป็นอุปสรรคใหญ่หลวงที่แบบเราไม่สามารถก้าวข้ามผ่านมันไปได้ อย่างนั้นน่ะ ไม่เอานะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ดีต่อใครเลย โดยเฉพาะตัวคุณ อืม มันไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์น่ะ ที่มันมีอยู่ตอนเนี้ยพัฒนาขึ้นไป มันไม่ได้ทำให้เรื่องมันดีขึ้น เผลอๆอาจจะแย่ลงด้วยการที่คุณอาจจะไปมองแต่ในจุดที่มันแย่จุดที่ไม่ดี เพราะว่าคุณกลัวว่ามันจะเกิดแบบเดิมอีก กลัวว่าต้องเกิดอะไรซ้ำๆ เดิมๆ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะคะ ปล่อยให้จักรวาลจัดสรรสรรสร้าง เดี๋ยวความสัมพันธ์เนี่ยมันก็จะเข้าโล เข้าล็อก เข้ารอย เข้ารูปของมันเอง นะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะ ขอให้โชคดีในเรื่องความรักนะคะ สุขสมหวังกันทุกคน ชอบกดไลค์กด Subscribe นะคะ คอมเมนต์น่ารักน่ารักกันด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ